ลิเวอร์พูลเฉือนชนะคริสตัลพาเลซไป 1-0 นะครับเรียกได้ว่าโคตรไม่คุ้มเลยอลิซอนบาดเจ็บครึ่งหลังเล่นสเปะสปะมากเลยนะครับโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่แพ้นะครับสามารถชนะได้ในเกมนี้เป็น 3 แต้มที่สำคัญเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นได้รับมาสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็น1เกมเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งต้นเกมดูเหมือนว่าจะง่ายนะเว้ยเกมนี้ง่ายแน่นอนแต่พอมาจบเกมนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรยากเลยล่ะสำหรับเกมนี้โอเคครับเราไปเริ่มต้นที่ 11 ตัวแรกละกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มต้นที่คริสตัลพาเลซโดยพาเลซนั้นนะครับก็เปลี่ยนจากที่คาดไปประมาณหนึ่งเลยนะครับโดยผู้รักษาประตูนั้นจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับกองหลังเนี่ยจะใช้หลัง 3 คนเป็นชาโลบานะครับเกฮีแล้วก็ลาครัวสำหรับวิงแบ็กขวานั้นเป็นมูนนอตวิงแบ็กซ้ายเป็นมิเชลโดยสำหรับมิดฟิลด์คู่เกมนี้นะครับเป็นวอลตันยืนคู่กับเลอมาปีกขวานะครับเป็นซาปีกซ้ายเป็นเอเซ่นะครับหน้าเป้าเป็นเอ็นเคเทียเรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยล่ะสำหรับคริสตัลพาเลซตัดไปที่ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับโดยลิเวอร์พูลนั้นก็เปลี่ยนเยอะนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับที่อาร์เนอร์สลอตนั้นกล้าจะส่งตัวสำรองลงมานะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเยอะขนาดนี้นะครับโดยผู้รักษาประตูนั้นเป็นอลิซอนเบเกอร์แบ็คขวาเทรนต์อาร์โนกองหลังคู่เป็นโคนาเต้ยืนคู่กับฟานไดแบ็คซ้ายเป็นซิมิคาร์ดนะครับอันนี้ก็คือตัวสำรองมาเป็นตัวจริงกองกลางคู่นั้นยังเป็นไรอันกราเฟนแบกยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์และที่น่าสนใจเกมนี้นะครับส่งเคอร์ติสโจนมานะครับแทนโดมินิกโซบอสไลนะครับแต่โซบอสไลนั้นไม่ได้เจ็บนะน่าสนใจเลยนะครับว่าเป็นการ rotation นักเตะนะครับหรือว่าเป็นเรื่องแท็กติกนะครับแล้วก็ปีกซ้ายเกมนี้ไม่ใช่หลุยส์ดีอาร์ตใช้โคดี้กักโบนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเดโกโชตาและปีกขวาเป็นซาร่าถือว่าน่าสนใจเลยล่ะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในการเปลี่ยนเกมครั้งนี้นะครับก็คือเป็นการพักตัวนักเตะด้วยไม่ได้หมายความว่าพักเพื่อจะเกมหน้าแต่หมายถึงว่าเกมที่แล้วเนี่ยก็คือจัดเต็มไปแล้วกับเกมโบโลญญาเกมนี้ก็ต้องมีการหมุนเวียนนักเตะนะครับน่าสนใจตั้งแต่ก่อนเกมเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเอาอยู่หรือเปล่าเมื่อมีการหมุนเวียนนักเตะก่อนเกมแบบนี้เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น 14 บาทหรือรายเดือน 59 บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก 60 วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry PM ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry PM หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยโดยเริ่มเกมมานะครับเรียกได้ว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยนะครับประมาณสัก20กว่าวิได้มั้งลิเวอร์พูลนั้นเสียประตูแรกเลยแต่ว่าโชคดีนะครับที่ลูกนั้นเนี่ยล้ำหน้านะครับจริงๆเนี่ยต้องชมแผงกองหลังลิเวอร์พูลด้วยและผมสังเกตว่าฤดูกาลนี้แผงกองหลังลิเวอร์พูลนั้นเช็คล้ำหน้าดีมากๆคือจริงๆจังหวะแรกเนี่ยโคนาเต้ก็เช็คไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าบอลนั้นมันไม่ได้ส่งให้เอ็นเคเทียมันถูกส่งออกข้างไปและอีกจังหวะหนึ่งนะครับก็ล้ำหน้าอีกนะครับจุดนี้เนี่ยผมต้องชมเลยว่าแผงหลังลิเวอร์พูลเนี่ยปีนี้นะครับเช็คล้ำหน้าดีมากๆแต่นะครับมันก็ยังเป็นปัญหาหลักของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมก็คือช่วงต้นเกมเนี่ย3นาทีแรก5นาทีแรกนั้นโดนง่ายเหลือเกินนะครับคือนักเตะนั้น ค่อนข้างเสียสมาธิง่ายมากๆในการเล่นนะครับคือจุดเนี้ยผมว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องปรับเปลี่ยนนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าแบบมันไม่ได้มีเกมโชคดีแบบนี้นะครับโดนไปเร็วแบบเนี้ยเหมือนเกมก่อนๆหน้านี้มันจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นกลับมายากนะครับมันไม่ได้แบบว่ามีโอกาสทุกครั้งนี่ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถกลับมาได้อย่างที่เราเห็นก็นับได้ว่านะครับเป็นความผิดพลาดตั้งแต่เริ่มเกมเลยล่ะของลิเวอร์พูลโดยในประมาณช่วง 5 นาทีแรกนะครับอันนี้ต้องชมว่าพาเลซนั้นเนี่ยค่อนข้าง press หนักเลยนะครับแล้วก็ยืนสูงด้วยแต่มันเป็นเพียงแค่ 5 นาทีแรกเท่านั้นหลังจากนั้นก็ไม่รู้ทำไมนะครับไม่ไล่ press กันแล้วเลยทำให้กลางลิเวอร์พูลนั้นเล่นง่ายมากๆเลยนะครับทำให้แบบว่าสามารถขยับเขยื้อนพอเวลาขยับตัวทีนึงพาเลซก็ไม่ตามมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจ่ายบอลกันง่ายมากๆหลังจากนั้นพาเลซก็ถูกลิเวอร์พูลกดยับยับเลยนะครับและเราก็ได้เห็นนะครับลูกแรกที่ลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูจากโชต้าลูกนี้ผมต้องชมทางด้านกักโปนะกักโปเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าการเล่นของเขาหรือว่า basic บอลของเขาเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ basic บอลดีมากๆมันจะแตกต่างจากดีอาร์ตนะดีอาร์ตเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเลี้ยงดวล1ต่อ1นะเนี่ยโอ้โหโคตรเก่งเลยก็คือได้บอลปั๊บจะมีการเลี้ยง1ต่อ1แต่แตกต่างจากกักโปกักโปนั้นจะไม่ค่อยเลี้ยงดวลต่อ1สักเท่าไหร่ก็คือมันจะมีบางจังหวะแต่เขานั้นเลือกจะเล่นบอลจังหวะแรกดีคือเป็นคนตัดสินใจดีว่าจังหวะแรกนั้นจะทำอะไรจะยิงจะตัดเข้าในหรือแม้กระทั่งที่เราเห็นว่าเลือกที่จะเปิดให้โจต้านะครับซึ่งโจต้าก็ทำได้ดีด้วยลูกเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่ใช่ sense บอลระดับโจต้าก็ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่า sense บอลดีว่าบอลจะไปตกอยู่ตรงนั้นและก็โชต้านั้นเนี่ยก็ดีด้วยเรื่องความไวของเขาก็คือ speed ต้นดีมากๆโฉบตัดกองหลังนะครับรู้สึกจะเป็นเกฮีป่ะผมไม่มั่นใจนะว่าใครแต่น่าจะเกฮีนี่แหละสามารถตัดกองหลังแล้วก็ยิงไปได้เลยช็อตนี้ถือว่าคมมากๆเลยสำหรับโชต้านะครับต้องชมเลยไม่ว่าจะเป็นกักโปหรือโชต้านั้นนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเบิกสกอร์แรกนำได้อย่างรวดเร็วเราไปพูดถึงรูปแบบการยืนตำแหน่งของนักเตะลิเวอร์พูลกันดีกว่าปกติลิเวอร์พูลอย่างที่เรารู้แหละครับว่าจะยืนตำแหน่งนะครับเป็นกองกลางเบอร์ 6 2 คน ก็คือไรอันกราเฟนแบกยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบระนาบเดียวกันขนาดนั้นตามปกติแม็กอลิสเตอร์นั้นก็จะมีขึ้นไปบ้างแต่เกมนี้แตกต่างมันจะเหมือนเป็นการยืนในยุคของคล็อปก็คือจะเป็นกลางรับ1คนแล้วก็กองกลางคู่2คนนะครับโดยกราเฟนแบกนั้นยืนกลางรับคนเดียวพอแม็กอลิสเตอร์นั้นดันขึ้นไปนะครับเป็นเบอร์8บ้างเบอร์10บ้างบางจังหวะนะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนก็เหมือนกันซึ่งสาเหตุที่ลิเวอร์พูลทำอย่างนี้ผมเดาว่าก็คือลิเวอร์พูลเห็นว่าทางด้านของคริสตัลพาเลซนั้นพยายามยืนตำแหน่งสูงนะครับแต่ไม่ได้ press หนักนะและด้วยจำนวนนะครับกองกลางที่ลิเวอร์พูลมีในตอนนี้มันมากกว่าคริสตัลพาเลซเพราะว่าพาเลซเขาจะเล่นระบบเป็นหลัง3ใช่ไหมแล้วก็กลาง2เพราะว่าซากับเอเซ่นั้นจะยืนเป็นตำแหน่งแบบ feel กลางรุกนะครับฉีกปีกๆหน่อยนะครับจึงทำให้ลิเวอร์พูลก็แก้เกมเลยก็คือให้แม็กอลิสเตอร์กับเคอร์ติสโจนนั้นพยายามขึ้นสูงไปเพื่อทำการกดนะครับไม่ว่าจะเป็นวอลตันหรือเลอมานั้นไม่สามารถรับบอลได้ง่ายนะครับหรือจังหวะลิเวอร์พูลบุกอย่างเงี้ยวอลตันกับเลอมานั้นเนี่ยโอ้โหก็ไม่สามารถจะดันขึ้นไปได้จึงทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถโหลดผู้เล่นกองกลางได้เยอะกว่าต่อให้นะครับเอเซ่หรือซานั้นพยายามจะประกบนะครับไลอันกาเฟนแบกก็ทำไม่ได้เพราะว่าทางด้านของ2คนเนี่ยมันก็มีภาวะพะวงด้วยว่าจะยังไงต่อนะครับพอรูปแบบการยืนเปลี่ยนไปปั๊บแม็กอลิสเตอร์ไม่ยืนเหมือนที่เขาวางแผนไว้ก่อนหน้านี้พวกเขาก็งงเลยช่วงแรกว่าจะจับแม็กอลิสเตอร์ยังไง เลยทำให้ในเกมนี้แม็กลิสเตอร์นั้นจะได้บอลฟรีๆเนี่ยบ่อยในหลายๆครั้งมากๆเลยส่วนเคอร์ติสโจนในเกมนี้นะครับในช่วงครึ่งแรกนะต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมถือว่าผ่านนะถือว่าเล่นได้ดีโอเคเลยไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าเวลาเคอร์ติสโจนได้บอลปั๊บเนี่ยไม่ใช่แบบว่าจะจ่ายกลับหลังอย่างเดียวมีบางช็อตบางจังหวะที่พยายามจะเลี้ยงฝ่าเข้าไปบางจังหวะพยายามแตะเร็วบางจังหวะพยายามจ่ายนะครับออกซ้ายออกขวานะครับเพื่อให้ฝั่งหนึ่งนั้นสามารถทำเกมได้ก็คือทางด้านของซาร่าหรือแม้กระทั่งนะครับกักโปนะครับซึ่งจุดเนี้ยผมมองว่ามันเป็นจุดที่สำคัญนะกับการเล่นตำแหน่งนี้นะครับโอเคนะครับซูเปอร์สไลน์นั้นอาจจะซื้อเรื่องแบบว่าวิ่งไล่ press ดีแต่ช็อตกล้าเล่นอย่างเงี้ยซูเปอร์สไลน์ในช่วงหลังเนี่ยถือว่ากล้าเล่นน้อยมากๆกลับกลายเป็นว่าพอโจนมาเล่นแบบนี้อ้าวกลับทำได้ดีนะครับแต่ผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้ดีระดับโอ้โหโคตรเทพ perfect นะแต่มันดีนะครับในแง่ในการเล่นเกมรุกซะงั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จุดหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกเลยเพราะจริงเนี่ยด้วยแบบว่ามาตรฐานของซูเปอร์สไลน์มันควรเล่นเกมรุกดีเว้ยเกมรับนั่นจะไม่ได้ดีเท่าเคอร์ติสโจนแต่เกมนี้นะครับก็กลายเป็นว่าทางด้านของเคอร์ติสโจนนั้นเล่นเกมรุกดีเกมรับก็โอเคนะด้วยตำแหน่งการเล่นของเขาสำหรับผมถือว่าไม่ได้แย่อะไรส่วนปีกขวาอย่างซาร่าในเกมนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยก็มองว่าก็เหมือนเดิมอะซาร่านะครับยิ่งยุคหลังๆเนี่ยคือเลี้ยงบอลไม่ค่อยผ่านกองหลังสักเท่าไหร่จ่ายบอลบางจังหวะเนี่ยก็ขาดขาดเกินเกินซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้ามองเรื่องการเล่นของซาร่าเนี่ยฟอร์มมันก็ตกมาหลายนัดแล้วแต่ถ้ามองในเรื่องประสิทธิภาพเรื่องการทำประตูเรื่องการ assist อันนี้เราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าซาร่านั้นเนี่ยมีไว้ในสนามเนี่ยมันก็อุ่นใจมากกว่าจึงทำให้จะด่าก็ด่าได้ไม่เต็มตัวนะสำหรับซาร่านะครับแต่ก็นั่นแหละครับมีหลายจังหวะเลยที่ควรจะเลี้ยงผ่านหลายจังหวะเลยควรที่จ่ายได้หลายจังหวะเลยควรที่ยิงดีกว่านี้ซาร่านั้นก็ติดๆขัดๆไปหมดเลยยิ่งในช่วงครึ่งแรกส่วนกองกลางเบอร์6อย่างแรงกราเฟนแบกในเกมนี้สำหรับผมเล่นดีนะโอ้โหก็เหมือนเดิมเลยกราเฟนแบกคือพลิกบอลจะเก่งไปไหนนะครับคือแบบได้บอลปั๊บพลิกบอลพลิกบอลนะครับทำให้กลางของพาเลซนั้นระส่ำระสายเลยนะครับเพราะว่ากองกลางเนี่ยมันหลุดเป็นยวงเลยพอกราเฟนแบกดันขึ้นมาคือบางจังหวะกราเฟนแบกก็จะเล่นสั้นๆง่ายๆบางจังหวะก็พลิกบางจังหวะก็โยนยาวนะครับทำให้เกมรับของคริสตัลพาเลซนั้นปั่นป่วนมากๆเลยกับการเล่นของกราเฟนแบกนะครับส่วนกองหน้าอย่างโชต้าในเกมนี้เล่นโคตรดีเลยนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมพูดก่อนเกมว่าโชต้าเหมาะกับการเล่นเกมแบบนี้ไอเกมที่การยืนตำแหน่งกักๆแบบนี้หรือไอเกมนะครับที่ต้องใช้นะครับจังหวะการเล่นฉาบฉวยที่ดีโชต้าทำดีมากๆและเกมนี้เนี่ยสังเกตดีๆว่าโชต้านั้นจะไล่ press มากกว่าปกติซึ่งก็น่าจะเป็นคำสั่งของอาร์เนอร์นั่นแหละครับต้องการให้ press เยอะๆหน่อยนะครับด้วยความที่ว่ากองหลังของคริสตัลพาเลซมันยืน3คนใช่ไหมมันก็ต้องแบบไล่ press หน่อยนะครับเพื่อให้ option ในการจ่ายบอลนั้นน้อยลงนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยล่ะในช่วงครึ่งแรกส่วนเกมนี้นะครับทางด้านของซิมิคาร์นั้นโอ้โหโดนด่ายับเลยนะครับคือทางด้านฟันไดก็ด่าแหละครับก็คือ feel แบบว่าซิมิคาร์ยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับบางตำแหน่งเนี่ยที่ยืนเนี่ยมันทำให้นะครับทางด้านของฟันไดจ่ายบอลยากฟันไดก็พยายามพูดพยายามปรับนะครับและช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นเยอะเลยสำหรับซิมิคาร์จนกระทั่งนะครับช่วงหลังๆนะครับช่วงแบบว่าก่อนจะครึ่งแรกจบไปเนี่ยคริสตัลพาเลซเริ่มไล่ press มากยิ่งขึ้นลิเวอร์พูลนั้นก็เริ่มแย่ลงนะครับก็คือโดน press เยอะนะครับก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยความที่ตัวเองนั้นเก็บบอลได้ก็จริงแต่ไม่สามารถทำอะไรได้สักเท่าไหร่แล้วก็เกมนี้สังเกตดูดีๆว่าลิเวอร์พูลนั้นจะพยายามเล่นนะครับลูก cross จากด้านข้างทำไมถึงเล่นแบบนี้ เป็นเพราะว่ากองหลังของพาเลซนั้นเนี่ยมันมีแค่ 3 คนตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวานั้นนะพอขึ้นไปปั๊บลิเวอร์พูลก็ฉกฉวยจังหวะนี้นี่แหละในการสวนกลับและใช้การเปิดจากด้านข้างเข้าไปนะครับมันก็สำเร็จด้วยประตูของโชต้าหรือหลายๆจังหวะลิเวอร์พูลนั้นก็เกือบทำประตูได้อย่างเช่นในลูกหนึ่งที่โชต้ายิงอ่ะแต่ว่ามันไม่สามารถยิงได้ก็คือยิงแบบแป๊กๆไปน่าเสียดายเลยสำหรับลูกนั้นก็ถือว่านะครับอาร์เนอร์สลอตแก้แผนมาดีเลยนะครับมองว่าลิเวอร์พูลควรเจาะตรงนี้ก็คือเจาะได้จริงๆและเกือบทำประตูได้หลายครั้งแล้วก็ช่วงท้ายครึ่งแรกลิเวอร์พูลเกือบเสียประตูด้วยนะครับแต่ยังดีนะอลิซอนนั้นเซฟโคตรเทพเลยนะครับเป็นลูกเก่งของอลิซอนเลยล่ะเห็นหลายครั้งแล้วนะครับไอ้ลูกที่คนอื่นพยายามยิงเด็ดๆแรงๆอลิซอนนั้นมักจะพุ่งล้มลงไปนะครับแล้วปัดได้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยส่วนเรื่องการแก้ press ของลิเวอร์พูลในเกมนี้ผมมองว่าทำได้ดีกว่าหลายๆเกมเป็นเพราะว่าคริสตัลพาเลซนั้นไม่ค่อยจะ press ลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่จึงทำให้เล่นง่ายมากๆยิ่งช่วงครึ่งแรกพอครึ่งหลังลิเวอร์พูลนั้นทำการเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ออกแล้วก็เอาโซโบสไลลงมานะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าเอาออกเพราะอะไรนะครับเพราะด้วยการเล่นจริงๆแม็กอลิสเตอร์ก็ยังเล่นดีอยู่ถามว่าโดนใบเหลืองเลยเปลี่ยนออกหรือเปล่าผมก็มองว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่ามันเพิ่งครึ่งแรกอยู่เลยน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหรืออะไรหรือเปล่าของแม็กอลิสเตอร์นะครับอันนี้ก็ต้องไปรอตามข่าวกันอีกทีซึ่งพอโซโบลงมาปั๊บเนี่ยก็จะมาเล่นตำแหน่งเป็นกองกลางตัวรุกนะครับแบบเต็มตัวเลยแล้วก็เคอร์ติสโจนนั้นจะมาเล่นตำแหน่งนะครับเป็นเบอร์6แล้วก็เบอร์8นะครับก็คือ fill แทนแม็กอลิสเตอร์แต่ก็ไม่ได้ดันมากนะครับเหมือนแม็กอลิสเตอร์ในเกมนี้ซึ่งถ้าหากสังเกตดูดีๆในช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลนั้นจะ press น้อยลงนะครับอาจจะเป็นเพราะความล้าก็ได้นะครับกับเกมกลางสัปดาห์อันนี้เนี่ยน่าสนใจเลยนะครับว่าที่มันต้อง rotation อาจจะเป็นเพราะด้วยตำแหน่งนี้ด้วยและจริงๆเกมเนี่ยผมก็ไม่อยากจะด่านะโซบอสไลนะครับเดี๋ยวหาว่าเรา anti โซบอสไลหรือเปล่าแต่มันจริงๆเลยนะโซบอสไลเนี่ยกับการเล่นตำแหน่งกลางรุกให้กับลิเวอร์พูลมันมี2จังหวะแบบหลักๆเลยนะครับที่ผมแบบร้องแทบจะร้องเหี้ยมเลยด้วยซ้ำช็อตแรกช็อตนาทีที่54นะครับคือลิเวอร์พูลต่อบอลมาอย่างสวยเลยโซบอสไลนั้นมีช่องอย่างกว้างเลยสามารถยิงได้แต่เฮียแกนั้นเลือกจะส่งไปทางปีกผมก็งงว่าทำไมไม่ยิงช็อตนี้นะครับคือมันต้องยิงแล้วนะคือมันเป็น basic เลยที่ต้องยิงนะครับมันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเล่นตำแหน่งเบอร์10เบอร์8เบอร์6นะครับผมว่าต่อไอโคนาเต้ยิงตรงนั้นมันก็ยิงแต่โซวัสไลนั้นก็ไม่ยิงนะครับเลือกจะส่งออกข้างและในท้ายที่สุดแล้วบอลก็เสียไปหรืออีกช็อตหนึ่งนะครับโอ้โหกำลังโต้กลับมาอย่างดีเลยนะครับบอลกำลังขึ้นหน้าเลยโซวัสไลนั้นจับบอลลงอย่างดีเลยนะครับแต่ปรากฏว่าเอาอยู่ดีๆก็พลิก turn แล้วก็ส่งกลับหลังผมก็งงจะส่งกลับหลังทำไมข้างหน้าว่างเป็นกิโลเลยนะครับมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงต้นครึ่งหลังนั้นเนี่ยโอ้โหเสียจังหวะหลายจังหวะเลยจังหวะควรได้รุกก็ไม่ได้รุกและด้วยสถานการณ์ที่มันบีบนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งนำแค่ลูกเดียวถ้าแบบพลาดช็อตสำคัญมาแล้วไปโดนตีเสมอ 1-1 จะเป็นยังไงผมมองว่าพอโซบอสไลลงมาปั๊บเกมมันแย่ลงเลยนะในการเล่นเกมรุกของลิเวอร์พูลมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเสียจังหวะนะครับที่ควรจะได้อัพหลักๆเลยเนี่ยช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยประมาณ2ลูกและเกมนี้เคอร์ติสโจนเนี่ยก็คือถูกลงมาเล่นต่ำลงใช่ไหมถามว่าเล่นดีหรือเปล่าสำหรับผมมองว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะพอลงต่ำปั๊บ drop ลงจากครึ่งแรกแต่ก็ยังสามารถประคองตัวได้นะครับด้วยความที่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถนัดอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วของเคอร์ติสโจนแต่ไม่ใช่แบบว่าเป็นสไตล์เบอร์6นะผมมองว่าเขาเล่นเนี่ยเป็นสไตล์นะครับตัว cover เป็น box to box ที่วิ่งแล้วก็ตัว cover นะครับคอย cover เพื่อนให้เพื่อนนั้นนะครับสามารถรับบอลได้หรือจ่ายบอลให้เพื่อนได้คือเอาเป็นว่ายืนตำแหน่งพยายามไล่ press ให้มันดีละกันประมาณอย่างนั้นหลังจากนั้นพาเลซแก้เกมในทันทีนะครับส่งนะครับมาเตต้าลงมาก็คือต้องการอาวุธหนักและในแดนหน้า แล้วก็ส่งฮิวลงมานะครับเพื่อการจ่ายบอลของฮิวที่ดีขึ้นแล้วก็ความฟิตของฮิวที่มีในตอนนี้ไล่ press นะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นถูก press หนักมากๆและในท้ายที่สุดแล้วกราเฟนแบกนั้นเนี่ยมีช็อตหนึ่งนะครับคือเสียบอลเลยคืออาจจะเป็นความผิดพลาดของกราเฟนแบกด้วยหนึ่งนะครับและอย่างที่2เลยผมมองว่าไอ้กองกลางลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโจนหรือนะครับสวัสไลนั้นไม่ลงมาต่ำนะครับก็คือช่วยในการช่วย option ในการให้กราเฟนแบกนั้นจ่ายบอลเวลาพลิกได้คือกราเฟนแบกมันพลิกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่อีกรอบหนึ่งนั้นเนี่ยมันไม่มีใครมารับบอลเขาก็ไม่สามารถจ่ายได้เลยต้องมองนะครับว่าจะส่งให้ใครพอในท้ายที่สุดปั๊บช้าไปแค่เสี้ยววินาทีนะครับเลยถูกฮิวนั้นไล่ press ในทันทีแล้วก็เสียบอลนะครับเกือบเสียประตูแล้วด้วยนะสำหรับลิเวอร์พูลยังดีนะครับกับความยอดเยี่ยมของอลิซอนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเซฟลูกนี้ได้คือจริงๆนะถ้าเกมเนี่ยอลิซอนนั้นไม่ได้โชว์ฟอร์มดีนะครับบอกเลยว่าลิเวอร์พูลแพ้แน่นอนคือโดนจังหวะล่อเป้าหลายครั้งมากๆเลยจากความผิดพลาดนี่แหละการเสียบอลนะครับคือโชคดีมากคือลิเวอร์พูลไม่สามารถจบสกอร์ที่2ได้สักทีคือนานมากๆเลยกว่าจะทำได้มันทำให้นะครับคริสตัลพาเลซก็มีความหวังก็พยายามโต้กลับและเกือบได้หลายประตูเลยด้วยซ้ำและหลังจากนั้นความบรรลัยก็บังเกิดในทันทีนะครับก็คือเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นป้อแป้ตลอดเลยคือลุกไม่ได้เกมรับนั้นก็เสียนะครับเห็นได้ชัดว่าพอเปลี่ยนนะครับเอาแม็กอลิสเตอร์ออกกองกลางลิเวอร์พูลนั้นโดนเจาะมาไม่พักเลยนะครับจนกระทั่งเพื่อนนั้นจ่ายกลับหลังให้อลิซอนนะครับและเป็นการจ่ายแบบเขาเรียกว่าจ่ายติดดาบอ่ะก็คือจ่ายแบบยัดๆมาทำให้อลิซอนนั้นไม่สามารถจัดระเบียบร่างกายตัวเองได้ถูกต้องแล้วก็เจ็บนะครับเป็นการเจ็บก่อนที่ถูกบอลนะซึ่งอันนี้โอเคมันอาจจะแบบ 50-50 เจ็บเพราะว่าเพื่อนจ่ายยัดหรือว่าอะไรแต่มันเป็นความผิดพลาดนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสูญเสียนะครับโคตรไม่คุ้มเลยกับการเสียอลิซอนไปกับการบาดเจ็บและไอ้ที่เจ็บแบบเนี้ยส่วนใหญ่เจ็บนานด้วยแล้วก็ต้องไปตามข่าวอีกทีและลิเวอร์พูลนั้นก็ส่งโกดาวรุ่งอย่างยารอสมาเพราะเกมนี้เคเลเฮอร์นั้นเนี่ยก็ไม่รู้เจ็บหรือว่าป่วยนะครับคือไม่ได้สามารถลงได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่างานหยาบเลยหลังจากนั้นพาเลซนั้นก็พยายามยิงไกลใส่ลิเวอร์พูลไม่พักเลยนะครับคือพยายามจะล่อเป้านะครับก็คือต้องให้เด็กนั้นนะกลัวอย่างยารอสกลัวนะครับคือถ้าเด็กมันผิดพลาดปั๊บมันจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นป้อแป้ได้เลยนะครับโหเรียกได้ว่าน่ากลัวเลยช็อตนี้ผมนั้นลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยล่ะซึ่งหลักๆผมมองว่าไอ้สาเหตุที่เป็นแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าไม่มีแม็กอลิสเตอร์ในการคอยคุมเกมช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเล่นบอลไม่ค่อยมี tempo สักเท่าไหร่นะครับคือแบบว่าบางจังหวะไม่ควรจะเดินขึ้นหน้าเอาก็เดินเร็วซะเหลือเกินบางจังหวะควรจะเร็วให้สุดนั้นกับเล่นช้านะครับมีม้วนกลับมานี่แหละมันความสำคัญของแม็กอลิสเตอร์ในการยืนกองกลางให้กับลิเวอร์พูลนะครับคือเป็นคนคอยคุมจังหวะว่าจังหวะไหนลิเวอร์พูลนั้นควรเล่นเร็วหรือว่าเล่นช้านะครับทำให้ tempo หรือว่าจังหวะการเล่นของลิเวอร์พูลนั้นเสียไปและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลทำการแก้เกมนะครับส่งลุยดิอาร์ตลงมาแทนที่ซาร่าซึ่งผมเห็นด้วยนะเกมนี้ซาร่านะเนี่ยเสียบอลที่เขาบ่อยมากๆและด้วยฟอร์มของซาร่าหรือแม้กระทั่งความฟิตและกันมันควรจะเปลี่ยนนะครับถือว่าทางด้านของอาร์เนอร์นั้นค่อนข้างกล้าเลยในการเปลี่ยนซาร่าในช่วงจังหวะที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยยังนำแค่ 1-0 เพราะว่าถ้าดีก็ดีไปเลยนะครับแต่ถ้าแย่บอกเลยว่าโดนด่ายับแน่นอนสำหรับเกมนี้แต่มันก็คุ้มค่านะครับหมายถึงว่ามันเหมาะสมแล้วที่ควรเปลี่ยนซาร่าเพราะฟอร์มของซาร่าในตอนนี้มัน drop ลงไปจริงๆเลยนะจากการเล่นของเขาก็คือส่งดิอาร์ตมาในการลากเลื้อยเพราะบอลนำอยู่เนี่ยพออีกฝั่งหนึ่งพยายามเล่นเกมรุกการมีดิอาร์ตมีความเร็วมีการลากเลื้อยจี้เข้าไปทำให้แผนเกมรับของคริสตัลพาเลซนั้นไม่สามารถดันขึ้นไปได้เยอะหรือบางจังหวะก็ต้องกลัวนะครับว่าทางด้านของดิอาร์ตนั้นจะสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมของเขา และหลังจากนั้นไม่นานนะครับเรียกได้ว่างานหยาบเลยนะครับคือลิเวอร์พูลนั้นเสียบอลจากกองกลางและก็ผู้เล่นนั้นถูกหลุดออกไปช็อตนี้เนี่ยผมต้องชมฟันไดนะฟันไดนั้นคุมเชิงดีมากๆทำให้นะครับพาเลตนั้นไม่สามารถมาได้เร็วนะครับคือมันเป็นช็อตดวล1-3และท้ายที่สุดโอเคนะครับทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็คือโดนบุกเข้ามาและยิงยังดีที่เจ้าหนูยารอดนั้นสามารถเซฟไปได้นะครับช็อตนี้โอ้โหผมเนี่ยใจแทบสลายเลยนะซึ่งในเกมนี้เนี่ยต้องชมคริสตัลพาเลซด้วยแก้เกมนะครับส่งวิวฮิวมาวิวฮิวนั้นเนี่ยสามารถตัดเกมได้และก็จ่ายบอลได้ด้วยนะครับคือจ่ายบอลดีขึ้นหน้าหลายจังหวะเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นป้อแป้มากๆและเกือบเสียประตูหลายๆครั้งเลยในช่วงท้ายครึ่งหลังหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับเปลี่ยนเอาเอนโดลงมาซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าควรเปลี่ยนเอนโดลงมาในช็อตนี้เป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องเล่นเกมรับแล้วนะครับโดนบุกบ่อยมากนี่แหละเป็น job ที่เอนโดต้องทำพอเอนโดลงมาปั๊บเนี่ยโอเคมันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเด็กหงเลยว่าอย่างน้อยๆมันก็มีผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีแล้วก็จะมีอีกหนึ่งช็อตนะครับที่โชต้านั้นหลุดไปเสียดายนะครับส่งให้ดีอาร์ตไม่ได้นะครับคือถูกบล็อกไปก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ 2-0 ไปแล้วแล้วก็ท้ายเกมนะครับจะมีช็อตที่สวัสไลน์นั้นสามารถยิงได้นะครับแล้วก็พีแกก็ล็อกเนี่ยตามสไตล์เดิมนะครับไม่ยิงแล้วก็ในท้ายที่สุดมีการยิงอีกช็อตหนึ่งนะครับแต่ก็ยิงออกไปเลยนะครับโอ้ยก็เรียกว่าปวดหัวเลยล่ะนะครับก็คือลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถได้สกอร์ที่2สักทีนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับมันเป็นช่วงช็อตเป็นช็อตตายเนาะถ้าได้ลูก2ปั๊บลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็สามารถจบเกมได้เลยซึ่งในท้ายที่สุดช่วงต่อเวลาลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถยื้อและสามารถชนะไปได้นะครับซึ่งจริงๆตรงเนี้ยผมมองว่านะครับรายละเอียดและการช่วงต่อเวลาเป็นช่วงลิเวอร์พูลนั้นควรจะถ่วงเวลามากที่สุดนะครับหรือบางจังหวะโอเคมันสามารถทำเกมรุกในการจบสกอร์ลูกที่2ได้แต่ไอช่วงจังหวะเนี่ยผมมองว่าการทำเกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นมันเสี่ยงเกินไปคือแบบมีการจ่ายบอลพยายามจะจ่ายแบบเสี่ยงๆเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลเสียบอลปั๊บมีโอกาสโดนโต้กลับสูงนะครับแล้วก็มีโดนโต้กลับด้วยนะผมว่าตรงนี้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นไม่ละเอียดนะครับหวังจะปิดสกอร์ที่2โอเคมันต้องปิดอยู่แล้วสกอร์ที่2ต้องทำไม่ได้แต่มาปิดในช่วงเหลือ3นาที5นาทีสุดท้ายผมมองว่าไม่ควรเลยในช่วงต่อเวลาบาดเจ็บเรียกได้ว่าโชคดีเลยนะลิเวอร์พูลในเกมนี้ที่สามารถชนะได้นะครับคือปกติลิเวอร์พูลถ้าโดนแบบเนี้ยแพ้แน่นอนแล้วนะครับถือว่าเนี่ยเป็น3แต้มที่สำคัญและเชื่อว่าเดี๋ยวพอผ่านไปนะครับกลางฤดูกาลท้ายฤดูกาลเราจะขอบคุณ3แต้มนี้แน่นอนที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถชนะได้นะครับโอ้ยโคตรโชคดีเลยนะครับลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยล่ะสำหรับเกมนี้ของลิเวอร์พูลนะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้างคิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยใครเล่นดีใครเล่นไม่ดีบ้างคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับสำหรับผมโอ้ยเรียกได้ว่าหัวใจแทบสลายเลยนะกับการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับอ่ะลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยจะไม่ได้พลาดนะครับการวิเคราะห์บอลแบบนี้เจาะลึกไปเลยนะครับว่าในเกมนั้นเป็นอย่างไรบ้างฝากไปด้วยละกันนะครับสำหรับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล วันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ